ฮัลโหลสวัสดีครับผมพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนเมื่อนี้เฮาอยู่กันที่ออฟฟิศนะครับผมเซโรจากช่อง PYB Finland PYB Finland นะฮะเมื่อนี้เขาเริ่มพี่น้อง กินหมูย่างเกาหลี
เสร็จแล้วนะ
ที่ออฟฟิศคืนแรกนะครับผมทานอาหาร
เนี่ยคือเรื่องไหนเรื่อง
อืมย้อนหลังย้อนหลัง
ไม่ไม่แค่นี้ไม่เป็นไรหรอก
อีสานกินอาหารเกาหลีมื้อนี้แต่ว่าขาดบ่ได้คือว่าทอดทอดผสม <laughs> ทอดผสมพี่น้องแซ่บข้าวเหนียวก็มีคือเขาขนาดกินหมูย่างย่างบ่อิ่มกับ พกข้าวเหนียวมานำ กิมจิ ไม่แต่ว่ากิมจิไม่ผ่านบอกเลยไม่ผ่าน พวกนี้ต้องแบบของโลตัสเลิศ โลตัสก็ดีนะพี่น้องสินค้าเขาเยอะพวกโลตัสอะไรเนี่ยก็ดีอืม กันไกลล้างมาบ่อย
ล้างแล้วล้างแล้ว
ล้างแบบนี้
ยังลูกเลยนะ
แต่มันจะกินกันได้กัน
เลย
เป็นการตั้งทางมันถูไม่ออก
เธอต้องใช้อันนั้นมาเองเขาเขาเองเขาไปมันเป็นกาวด้วย
เอาไปซื้อหมูมาแล้วหมดเลย ถึงขนาด
เอานี่ อันนี้น่าจะดี
เอาแบ่งอย่างว่า
นี่เลย
เตะอีก
กุ้งมา
อันนี้กุ้ง กูรู้รู้น้ำผัก
อันนั้นบูเราจะแอบจุ่ม
เอาเอาตังค์ไหนถามที่ไหน
พี่น้องว่าเปิด
ตังเอาไปได้
มันจะอยากบอกพี่น้อง
มีใหม่เลย
ใหม่แล้วหนู
โจคิดว่าไหมโจ
มันเป็นมันหมูมันใหม่ไว้เป็นอย่างนี้ได้นี่ใหม่แล้วใหม่แล้ว ผู้ใดหันคือหันสวยใช่ปะ เขาเบื้องหน้าผู้หันไง
อ่ะเริ่ม อันนี้ไป
ไทยหัน
คนที่ถามที่ไหน
หันดีเนี่ย ขนาดกับพ่อกินพ่อนั่น
น้องเกาหลีแต่เนาะ
เขาเบื้องหนังหนาเนี่ยเรื่องผู้ใดรายงานบอกแฟนคลับเนี่ย
กระชันนี่เฮ็ดเบิ่งแล้ว เออนี่เฮ็ด
เพื่อนน่ะ
สอนสูตร ไปเลย เฮ็ดสอนสูตรนี่แหละน้ำจิ้มแซ่บอีหลี
เอาเขามีผักมาเนี่ยเขามีผักกันมาเนี่ย
นี่ไง
โอ้
ที่ว่าเอาเรื่องขยะ
พี่ย่างนี่แหละไม่ที่มัน
คุโรบุตะ
นี่ดิ
อย่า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 มุกมุกเนี่ยมันบอกใครคือวันไหน มาพี่น้องพี่ซีซีในเบิ้ง มื่อน่ะกินหมูย่างมื่อเนี่ยกินหมูย่าง เจ้าน่าก็จะเป็นหมู
เจเลยเปิดไฟแล้ว
อันนี้ สีสัน อร่อยแซ่บแซ่บโลกไหม โอ้
นี่จ้า
พี่คิวน้ำแข็งไม่มีหรอ
นี่จ้า นี่จ้า อืม อืม อันนี้มันแซ่บดีนะ อืม เอาออกเลยมันไหนเราออกเลย ไม่บ่ที่ดาเอาไปที่นี่ดีกว่าที่เนี่ยมันแบบไหน
สามนี่ยังอ่ะฉันหอดฉันหอดเวลาพอละดิ
อืม
ฉันเรื่องที่ยังไกลแต่ห่าง
พี่น้องเบิ้ง เบาไปที่ตัวเด่น อันใดกัน พี่น้อง
ทำไมดับ
น้ำจิ้มก็มีอีกดีป่ะ เปิดน้ำจิ้ม มันขัดดิ
มือนั้นปักใหม่ได้มือนั้น
พอแล้วนั่น
กิมจินะพี่น้อง
ไอ้นี่ไงปักข้างวะ แม่ปัก
ครับ
ไปไหนคือไปแล้วตอนนี้ไปแล้ว
มันกุ้งไหมนะ
ไปแล้วดิอันนี้เกมแล้ว
ไปแล้ว ปักไปแล้ว
กุ้งจาก
สมุทรสาคร
ไม่ใช่สมุทรสาคร กุ้งจากนี่แหละอุดรนี่แหละเขาเลี้ยงเอง เปื่อยมากเลยนะ บ้านไก่เนี่ยเด่งอย่างนี้ มา
มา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 กินก่อน
ปิดมีคนไปปิดไปคือว่าที่นั่งสวัสดีครับ อุ้ยหนาวคือว่าที่นั่งข้างนอก
ก็ไหว
ไปยังนั่งนี่แต่เขาประกล้ากันไหมเขาเขาอยากหนาว
ปากไม่เหลียงมันฮะปากไม่เหลียงฮะ
เปิดแล้วเปิดแล้วไปขึ้นอยู่
บอกว่าปิดช่วยแล้วกดปิด
มากินข้าวก่อน
สมาชิกใหม่ก็ประมาณนะครับผม
เอาไงประกันเนี่ย อยากประกันเนี่ย
เหยียบมาเหยียบมาเหยียบมา หยิบออกนั่นเหยียบนั่นนี่กิมจีเนี่ยของชอบพี่น้องมากอีเดีย มากอีเดียกิมจีเนี่ย ไปเกาหลีแต่เดี๋ยวมักเลยพี่น้องแต่ว่าของเกาหลีนี่แซ่บของแท้ นี่มันจะเป็นคำมานี่นะ
หนาวก็อยู่สวนนี่อยู่สวนหนาว
ไม่ อย่างนี้นะ
น่าดูดี
แบบว่า
เมื่อกี้ห้องติดตายเราแห้ง
พืชพืชพืชลบหมูยางแห้งเลย
ลงทาง
ไปเราตัวเนี้ย
เอาขนมไหม
ใช่เลยว่าได้อะไรได้ที่ไหน
พี่น้องเอ้ยสามพันด่วน น้ำจิ้มแซ่บดี
ลงเบิ้งเลยบอกมาไล่แต่เขามาบอก มาไล่ก่อนไล่เขามา
ปลาหมดบอก
บอก บอกบอก
คุณต่อ
ตักไปเนาะ เอาไหนเอากันไกรตัด
จำไม่ได้ถึงสู้กินอะไร
ยังก่อน
จำไม่ได้ถึงสู้กิน
ยังไม่มากไปบ้างบ่ กูนั่นแหละเขาจะกูมากน่ะกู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  สำหรับเอากูเอากูกันนะ
ตะเกียบนะบ่ เอาตะเกียบตะเกียบนะ
มาไปเอาเอา แบ่งผักไปบ้าง มีจานอยู่นะ
จานนะได้หรอจานจาน
เอาเอา
จานไม่รู้ จานไม่ใช่หมดอันเรื่องกัน ก็ให้
น้ำจิ้มอะไรนี่ มันมีถึงแล้วมันกินอะไรอย่าง
เอาน้ำจิ้มเอาเอากินอย่างที่หลัง มึงก็ไปละกินได้
งั้นเอากินอย่าง
ไม่ใช่กินยังหรอก ตอนนี้เป็นตะพี่
ไม่ใช่แก้วอะไรบอก
ความเหนียวกับมีเรื่องผมอยาก
ข้าวเหนียวผมสิกินอยู่นี่ข้าวเหนียว
ยังกินอยู่
มันบ่
กินกับอันนี้แหละ
เนื้อหมูบ่
ว้ายใหม่ไว้ลองไม่ล่ะ
ก็บ่บอกที่ไหนว่าเห็นอย่างไร เอาว่า ไม่อยู่หันมันก็จะใหม่ให้พี่น้อง นี่ไง
ไผ่ไผ่
แม่จ่ายเงินค่าหรือมั้ง จ่ายเงินค่า
เนี่ยอย่าง
เนี่ย
แล้วกิมจิ เป็นอะไร กิมจิหัวไชเท้า
ก็ไปจัดการของเรา
ดูดิ
เรื่องแขกอันนี้ก็แก้ว
อ่ะ
อันนี้ทำเองไม่สำเร็จรูปนะ
ทำเอง ฉันเห็ด จัดไปรอบหน้า
อย่าง ข้าวป่าโอ้
เอสร้างสูตรไปแล้ว
อืม แค่กินเด้อ
มันเนาะ
แต่ว่าทำเนื้อย่างจิ้มเนื้อย่างอย่างนี้ก็อร่อยเนาะแต่ว่าเพิ่มแบบ ความเป็นเนื้อย่างนิดนึงสินะแบบเนื้อย่างเกาหลีธรรมดานะ กันนัวอยู่
ก็จะเก็บไว้
นี่แม่แม่ไอ้ นี่แม่
อะไร
โอ้ขึ้นมาขาด กันแกเรียนก็เสียนี่
โอ้ย ป้า ไม่มีน้ำตา หนีใส่ มา ภาษาได้ได้
คือแบบว่าทีนี้
คุณหนีไปฟังคุณนั่นนะ อ่ะ เอาล่ะพี่น้องประมาณนี้ ทานอาหารเย็นที่ออฟฟิศใหม่วันนี้วันแรก นอนได้สามคืนแล้วอันนี้คืนที่สามคืนอยู่นี่แหละ
เหรอ
อืม เมื่อคืนนี้สภาก็นอนนี่นะแต่พอผู้ใหญ่บ้านไปเรียนไปนอนบนบ้าน มีคนปองร้ายผู้ใหญ่บ้านไปเรียนลากเชือกเดือนออกมากลางเดือน